ทีมงานสายลมหนึ่งหกแปดจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
แปดสิบห้าเพียงนะครับ
หมุนตะตอง
ที่นี่เลย
จังหวะสุดท้าย จึงจักนะครับ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
โอ้ยควันดำปื้อเลยเงยขึ้นมา
ครับผม
เงยขึ้นมาควันดำปื้อเลย
หางหางหาง
ควันดำปื้อแล้ว
รอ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 
ครับ
หางเรือหางเนาะ เล่าเล่า อ๋อเราพับนะครับเราหางท่าน
ครับเป็นไฟเล่าครับ
แนบเข้าหากัน
โอ้ อันตรายเลยนี่
ใช้หัวเป็นต้น พับเป็นไม้ตีกอล์ฟ โอ้ยลำตัวนะ
เนาะเอ้ยลำตัวขึ้นครับ
หามองลบดีป่ะนี่
นะเลขบสูงกับเบิ้งกันไปก่อนครับ
หามองลบน่าจะดีนะ
ถ้าขาดดอกจะเป็นบั้งไฟตัดซากได้พี่น้องเด้อ
อ่ะไพ่ดำร่องปิดไม้เบิ่งกันนะไพ่ดำลองลองปิดไม้เบิ่งนะ
เอาไว้นี่ใกล้ๆสามก่อน
ปิดยัง อ่ะมันเป็นบั้งไฟ บางหักนะครับ มองหัวสุดของหางครับ
ขาขึ้น
เป็นไม้ก็อ่ะเปิดเข้าไปยังมันหอนคือเก่าแหละไปอยู่หนาลำโพง อ่ะเงือบเงือบงับงับครับเที่ยวงับเที่ยวอาเที่ยวงับนะครับ อ่ามันขาดกับเป็นของไฟตัดซากนะครับ
พับเข้ากันกระแลน
ครับกำลังในร้อยยี่สิบห้านะครับ
อ่าลำตัวนะ
พอดีคือบินสูงครับ แค่กลางลง
เราพับ
ทีมงานของดอกไม้แห่งกาลเวลาและการที่มั่นของช่อของขาวหวานครับขยับมาท่าน
ควัน ควันแงนหนา
ร้อยห้าสิบห้าแล้วเด้อ
ขยับมาครับดอกไม้แห่งกาลเวลาและการช่อของขาวหวานครับขยับด้วย หลังจากนั้นเป็นดอกไม้เงินบังที่สองหลักจากคำไพทะลุฟ้านะครับเป็นครูถัดไปนะครับ เบิ้งมองควันนะท่าน มาข่างควันนะครับเวลาในตอนนี้ขยับมาที่ร้อยครับแปดสิบพันไป อ่ะเบิ่งน้ำนะครับเพราะว่าเลขพอสูงนะครับ เลขพอสูงเบิ่งน้ำท่านเบิ่งน้ำ
สองร้อยแล้วเด้อเบิ่งน้ำเด้อเบิ่งเด้อ
แอดเทวดาบ่ยังจุดนะครับ
ห่างควันเลยนะครับ ด้านซ้ายของควัน ให้ความสนใจด้วย ฮะ แม่นมาแบบ มาแบบไหนกันแล้วแต่มันมันขึ้นสูงนะครับ สามสีผ่านไป ครับเบิ่งไปนะเบิ่งไป ตอนนี้ได้สี่สิบนะครับ อืม ห้าสิบผ่านไป อ่ะเลขสามร้อยเบิ่งคักๆเด้อ ครับเลขสามร้อยเบิ่งคักๆนะครับ ให้ความสนใจก็เลขสามร้อยไหลเติบนะครับ ให้ความสนใจเลย ครับ กำลังในเจ็ดสิบนะครับ ครับผม กำลังได้แปดสิบนะครับ ครับเลขสามร้อยพอขามเด้อนายเลขสามร้อยพอขามนะ ตามลงมา สองร้อยเก้าสิบ ถือว่าเก่งนะครับ